มันหนาวซะเหลือเกิน หนาวทั้งในเกมทั้งนอกเกม <laughs> เอาล่ะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกมโง่ๆนี่กันอีกแล้วว้าว ก็ปีใหม่กันแล้วนะครับ แต่ เราก็ยังอยู่กับเกมเก่าๆ <laughs> ยังไม่พัฒนาสักที แม่ อากาศนี่มันหนาวจริงๆนะครับสำหรับใครที่เจอปัญหาอากาศหนาวในเกมที่นี้นะผมก็ขอแนะนำ เสื้อกันหนาวโอ้โห ทำว่าทำยังไง ใช้ ขนแกะนะฮะในการทำก็คราฟเหมือนเดิมธรรมดานี่แหละ นี่นะครับเนี่ย เห็นไหมหมวก ครับผิด เนี่ย กางเกง ครับเหมือนกัน ธรรมดาธรรมดานะฮะ แล้ววันนี้เราจะไปทำอะไรกันนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำของดีๆซึ่งกูเพิ่งรู้มานะครับนั่นก็คือ สมุด EXP อะไรวะ สมุด EXP เดี๋ยวถอดหูฟังมาแบบหนึ่งแม่ง บอกหูมาเลย นี่นะครับ วิธีการคราฟง่ายๆนะครับสมุด EXP นี่ทำอะไรได้นะครับเดี๋ยวเราดูนะกดชิปค้างเลยนะแล้วคลิกขวานะ เฮ้ยโทษ <laughs> คลิกขวาก่อนนี่คลิกขวานะครับดู EXP เดียว นี่กดชิปค้างไว้แล้วคลิกขวาปุ๊บ คลิกขวา นะครับการคลิกขวานะจะเป็นการเอา EXP เนี่ยจากสมุดใส่ตัวเรานะฮะเนี่ยเห็นไหมมันจะขึ้นมา20นะ แล้วชิปค้างไว้แล้วกดคลิกขวาเนี่ย จะเป็นการเอา EXP จากตัวเราใส่สมุด โอ้โห ถือว่า ดีมากเลยนะครับกับการป้องกัน EXP เมื่อเราตาย เมื่อคุณกลัวที่แบบเอ้ยเราจะเสีย EXP เวลาตายนะครับคุณก็เอา EXP ของคุณยัดใส่สมุดนี่เลยนะนี่ครับ ใส่ได้สูงสุด 1,395 EXP นะฮะต่อ1เล่ม นะ และไอ้สมุดนี่เราสามารถหาได้ในดันเจียนนะครับ ดีมากเลยนะ ซึ่งคราฟเองก็ได้นะ มันคราฟยังไงวะ นี่นะวิธีการคราฟ สมุดที่ดีมากเลยซึ่งถ้ารู้ตั้งแต่แรกๆเนี่ย เราก็จะสบายแล้วแต่กูเพิ่งรู้ไง แม่เล่นตั้งนานเพิ่งรู้เหี้ยอะไรเนี่ย นี่นะ นี่เราก็ได้สมุดมาแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะออกไปล่านะครับแม่ ล่าอะไร ล่าไอ้คนที่มันเอาของผมไปนะ <laughs> เอาหอคอยบ้านี่ หอคอยอีกแล้ว กูไปฟาร์ม EXP มากูก็ตายมาตลอดเลยนะครับวันนี้เราก็จะไปเอาของเราขึ้น นอนกัน เยี่ยม ก่อนอื่นเรามีธนูเพชรนะฮะซึ่งเราใช้ธนูไอ้นี่ไม่ได้นะครับทำไมอะไร เราต้องใช้ลูกธนูของมันด้วย ตำแหน่ง ลูกธนูของมัน DAR อะไรนะ DAR DRA ว่ะDRA ดินี่นะฮะ เราใช้ลูกธนูมันด้วยซึ่งใช้ กระดูกมังกร แล้วก็กระดูก Wither มันใช่ Wither นะ มันใช่ช่างแม่งไงนะ กระดูกสีดำอ่ะเนี่ยกระดูกไอ้เนี่ยวิ่งหาโคตรยาก นี่ไปหาที่ไหนพี่น้องเราต้องลงนรกเนี่ยมันจะมี แล้วก็ฆ่าไอ้ไก่ที่อยู่ทะเลทรายนะครับซึ่งไอ้ไก่ที่ยังตายยากชิบหาย ฆ่ายากชิบหายดิ เพราะฉะนั้นเราจะ เนี่ย enchant ธนูแล้วก็ไป ฟาร์ม XP อยู่หอคอยดีกว่านะครับวันนี้นะฮะสบายสบายนะครับ อ๋อ แล้วนี่ อ้าวผิดอัน เฮ้ย เขาถูกดี นี่นะ อ้าว ทำไม เชฟไม่ได้กดนี่นะ อ่ะ เฮ้ย ทำไมได้ อ๋อต้องการ EP 5ลืม <laughs> โอ้ยขวยนี่ นับมาแล้วครับ Power 4จัดไป เราได้ธนูแพรที่4ในปีนี้ เดี๋ยวเราหนึ่งนะ แล้วก็ดู Power 4 มานะ โอ้เรามี Infinity โอ้ ถือว่าดีมากเลยนะ ตอนหนึ่งเราหา power เยอะๆใส่ เฮ้ยนี่ไง power อีกแล้ว power 4บวก power 4มันเกิดอะไรขึ้นครับ มันก็จะเกิด power ขั้นสุดยอดนี่ครับ power 5 ใช้ที8 Infinity มันใส่ทับ Power ไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกเอาระหว่าง Infinity Power เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งผมเลือก Power ลูกธนูเรามีเยอะไง เนี่ยป้าเจ็บไป วันนี้ผมจะมาคราฟหัวใจเพิ่มเนี่ยนะครับ เนี่ย วิธีการคราฟหัวใจเพิ่มมันต้องมี2อย่างนี้นะ นั่นก็คือ Heart Dust อะไรไม่รู้ หรือ Heart Crystal Shard Sharp Shard อะไรไม่รู้เหี้ยอะไร เอาวันนี้มาทำเป็นแบบนี้นะ ป่ะเราไม่ได้ Heart Crystal จัดไป แล้วเราก็เอา Heart Crystal มาทำแบบนี้ เราก็จะได้ Heart อะไรวะเนี่ย Sentinel คอนเทนเนอร์หรือเปล่าหนังนี้หรือเปล่า จัดไปนะเราได้มา2เม็ดนะครับซึ่งไอ้นี้มันสามารถเพิ่มหัวใจได้ กด มันต้องใช้ EP ด้วย เนี่ย กด ได้ไหมเพิ่ม1เม็ดแล้ว เพิ่ม2เม็ดแล้ว เราเก็บไว้นะซึ่งหัวใจเราจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนถึงเต็ม จนถึงแบบ เรียกได้ว่านับกันไม่หวาดไม่ไหวนะฮะ เก็บแบบ สมุดนี้ drop ได้จาก dungeon นะครับซึ่งวันนี้เราจะไปฟาร์มสมุดไอ้เหี้ยนี่แหละ ซึ่งในสมุดมีผีด้วย ไปกันเพื่อนพี่น้องชาวไทย โอ้ ดูครับผมเจอแล้วครับ ศัตรู ที่มันฆ่ากู ใช่เหรอ อีมึง ปลาไหลหน้าโง่เรายิงมันแบบระยะไกลครับ เรามี power 5เฮ้ย เอา โดนอะไรไม่รู้เมื่อกี้ อยู่นี่ก็โดนอะไรไม่รู้งง นี่ครับเดี๋ยวเราฆ่านี่ก่อน ซึ่งตอนนี้งงมากอยู่ยิงไปบางทีก็โดนบางทีก็ไม่โดน ถามหน่อยคืออะไร ตอนนี้โดนอยู่นะครับโหอากาศหนาวมากเลย บินมาข้างบนเนี่ย ตายเลยโง่ รีบตายดิ เกิดเราได้หนังนี้มาเราทำชุดได้นะ ซึ่งชุดก็ไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะ แต่เอฟเฟกต์นี่ผมไม่รู้ว่าทำอะไรได้ เราน่าจะ ได้มาน่าเอ้ยโอ้โหตายแล้วตายแล้วโอ้โห ธนู power 5นี่มันดีจริงเลยพี่นาย โอ้ กด G เพื่อลงจาก นี่ครับได้นี่มาหนัง จริงๆมันหนาวจังเลยว่าไม่มีเสื้อกันหนาวนี่ไม่ยังหนาวอย่างฮะ ไม่ได้ใส่มาไหมใส่มานี่หว่า ใส่มามันยังหนาวอยู่ฮะ เพื่อนนก ไปเลย EP มีแค่นี้จริง น้อยขนาดนี้นะมีแค่5อันนะครับให้กู20ไม่ได้อะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้นี่มันทำอะไรได้เนี่ย S E A C S E A W W ลูกธนูอ่ะ หนังอ่ะ โอ้หนังไปทำนี่ได้ครับ ว้าว ชุดแม่งโคตรเฟี้ยวว่ะ ซึ่งเรามีอยู่ทั้งหมด13อันใช้ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มันใช้เยอะเกินในเกาะไม่พอ น่าเศร้า เยี่ยมเรามาถึงจุดที่เราค้างคากันไว้แล้วมันหนาวมากเลยช่วงนี้ เราจะต่ำๆพอนะ ทำไมต้องเข้าไปใกล้อ่ะฮะ เอ้ยมันไม่ยิงเราอ่ะฮะ เพื่อนลาแล้วนะ ลาเกิดนะเพื่อนกาเดียน ไปพิซซ่าไอ้เฝ้าหอคอยเราต้อง รีบเล็งแล้วรีบยิงนะครับอยู่ดีธนูมันหายแหมลูกธนูมันหายงงเหมือนกัน <laughs> เหมือนแม่งเหนื่อยเฮ้ยโอ้ แฮะ เสียงอะไรวะ เฮ้ย เอาระเบิด เฮ้ยอย่าระเบิดอย่าเพิ่งระเบิด เพิ่งระเบิดตอนนี้ โอ้ยหอคอยระเบิดครับพี่น้อง <laughs> เกือบเก็บของไม่ทันโอ้ได้อะไรมาวางเนี่ย งั้นเราก่อนจะจบคลิปนะเราไปฆ่ามังกรกัน ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่มีใครสามารถหยุดยั้งคนคนนี้ได้นะเดี๋ยวเราหามังกรในแถวนี้เลย ว้าวไอ้นี่มัน อะไรวะเนี่ย วัดอะไรสักอย่างนะฮะ ซึ่งว่างๆน่าจะเข้ามาดูนะครับว่ามีอะไร ว่างๆนะ ไม่เคยวางเสียนี่ไงสวัสดีครับมังกร อยากลองธนู power 5 power เฮ้ยผมลืมอ่ะอันนี้ว่ะ อะไรไง ลืม แบนเนต แต่ดับพี่ไม่ต้องใช้มั้งแบนเนต นะ กูมันโหดอยู่แล้วอ่ะ โอ้โห ถ้าโดนลูกนั้นคือตายทั้งนกตายทั้งคนนะครับ แล้วเราก็จะเสียของไป เราต้องอยู่ใต้มันเด็ก ห้ามอยู่บนมันนะ นี่เราต้องอยู่แบบนี้ มันจะยิงง่ายนะ เฮ้ยยังอยู่นิ่งดี ยิงยากกว่าเดิมเปล่าวะเนี่ย โอ้โห เขาไกลเกินไปแล้ว เขาไกลเกินไปแล้ว เราห้ามเล็งนานนะครับธนูมันไม่ออก มันตายยากจังเลยวะถามจริง นี่ ตายเลย กูยอมเลย ยิงไม่เคยโดนเนี่ย ว่ามันช้ากับยิงไม่โดนเนี่ยนะครับ <laughs> ยิงโดนยากเลย มันยิงอากาศ เลือดมันเหลือเท่าไหร่แล้ววะ ข้าขอข้าเจ้าได้ไหม มึงยิงธนูแม่งเฮ้ยโอ้โห โอ้อะ โดดอุ้ยโอ้โห ตกยี่ เอ้า โอ้โหคุณนึกว่าโดน มอนยิง โดนความหนาว โดนความหนาวใส่ โดนใส่หนาวอ่ะ โอ้ย นี่ชอบเสือก คนเขาลุยคุณก็ สู้อยู่นะ เข้ายังไงอย่าเสือก โอ้โหเสือก3ตัวเลย นี่ ต่อยไปดิ นี่ครับ นี่ครับ โดนเลยวะ โอ้โดนใส่หนาวโดนใส่หนาวก็ เฮ้ยกระแตกแล้วกระแตกแล้ว ธนูแม่งแรงมากเลยครับธนูเขาห้า นี่นะถึงเขาเรียกว่าธนูเขาห้า พาที่แล้วตีเป็นครึ่งชั่วโมงงานนี้ตีถึงครึ่งชั่วโมงครับ ว่าโหดจัดประหลัดบอก แกตายแล้วน่าจะนัดเดียวน่าไง อีกที อะไรเนี่ย โอ้โหโยโย่ ลงมาลงมา หา EP กันนี่ว่ะ เม็ด EP อ่ะเม็ด EP อ่ะติดอะไรเว้ย นี่ไงเม็ด EP ขอเยอะ อ้าว ไม่ใช่อ่ะ โอ้โหมันมองไม่เห็นนะ การเม็ด EP อ่ะ เข้าใจปะเนี่ยอ่ะ โอ้ย โอ้โหมาจากไหนวะเนี่ย เวนโผล่กันมาเต็มเลย โอ้เราต้องรีบเก็บของครับ ก่อนที่เราจะโดนพวกนี้เผาตายนะ ซึ่งเราจะไม่โดนเผานะครับ จะฆ่ามัน เขาหามาขวงชอบขวงนะ พ่อแม่ไม่เคยสั่งสอนโอ้โห นี่แต่ไปดิโอ้โหแรงมากครับธนูเนี่ย โอ้โหนัดเดียว เฮ้อ รีบเก็บก่อนแล้วกัน เดี๋ยวแม่งไม่ได้ เก็บกระดูกเก็บกระดูก ไม่มีของตกนะเฮ้ยมีพีหนึ่งเม็ดข้างล่างว่ะ เอ้า ทำไมกูไม่ได้หนังวะ หนังกู ทำไมกูไม่ได้หนัง ฮะ หนังกูอะ ทำไมหนังกูไม่ได้ เกมอะไรของคุณเนี่ย บั๊กเหรอ ได้แต่กระดูกหนังไม่ได้บ้าเปล่า หนังไม่ต้องเอาไปทำชุดนะครับซึ่งใช้เยอะมาก โอ้ยโคตรไม่คุ้ม ได้หนังนิด คือเหมือนไม่ได้ของเลยครับ ได้น้อยจริง อะไรนี่เกมบั๊กอะ หรือของมันตกลงมาข้างล่าง ถ้ามันตกมาข้างล่างจริงก็โดนไฟเผา โดนไฟเผาแล้วแหละ อะไรวะเอ๊ะ กำหมัดรอบสองเลยนะครับเนี่ยทำไมชีวิตนี้ ดวงเหี้ยอ่ะ นก เฮ้ยบ้ากลับบ้านดีกว่านกโง่ ไม่เคยเห็นมึงสลาดสักทีเลย ก็ถือว่าแรงมากนะธนูนี่นะเราไปล่ามังกรได้สบายๆนะ power 5 นะครับแถมค้าง่ายๆด้วยนะแม่ดี เราก็จบคลิปไว้ตรงนี้เลยแล้วกันแล้วเราก็มีสมุดเซฟ EP เสื้อกันหนาวนะวันนี้เราก็ได้ความรู้ไปอย่างหนาแน่น เหนื่อยจริงหนาวก็หนาววันนี้เหี้ยอะไรวันเนี้ย หนาวในเกมแล้วนอกเกมเลย
溶け出した魂が影を乗る彼らを殺した僕は死ねない。道徳感情が首をしてける21。